สวัสดีคนดูที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมทุกคนครับคิดถึงเสียงพี่บอยหรือเปล่าเสียงอันหล่อเราอะคนดู ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวของมาใหม่นั่นเองนะทุกคนก็สำหรับเกม Bullet Angel เขาได้อัปเดตมาถึงที่ซีซั่น12 แล้วนั่นเองนะทุกคนก็อันดับแรกเลยนะผมเรามาดูกันที่ part ก่อนแล้วกันนะแต่ต้องบอกก่อนเลยเสียงผมมันแบบแปลกๆปะทุกคนว่าแปลกปะ ทุกคนอาจจะว่าไม่แปลกแต่ผมว่าแปลกก็บอกเลยเพราะว่าผมเจ็บคอไงเพราะว่าผมเป็นหวัดนั่นเองนะผมทุกคนก็กำลังอาการกำลังจะดีขึ้นมาไม่กี่วันนี้นะผมทุกคนก็บางครั้งอาจจะแบบตอนที่ทำคลิปอยู่อาจจะแบบได้ยินเสียงไออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะอันนี้บอกไว้ก่อนไงเผื่อมันไอไงทุกคนไม่ใช่ I love you นะอันนี้ไม่ได้เล่นมุกนะบอกด้วยไอจริงๆนี่แหละทุกคน ก็เรามาดูกันที่ part เลยนะทุกคนมีอะไรใหม่เข้ามาเนาะดูไปพร้อมๆกันนี่แหละผมอัปเดตเสร็จผมก็แบบทำคลิปเลยนะผม ก็อันแรกเลยคืออะไรอ่ะแมสนักบินอวกาศนะผม แล้วก็ตัวที่2คือหมวกนะผมหมวกกันน็อกนักบินอวกาศเนาะรู้สึกว่าซีซั่นนี้ GM จะเน้นไปแบบนักบินนะจะบินเป็นไหนอ่ะ เกมจะบินด้วยหรือเปล่าคนดูอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ยทุกคนกางเกงขายาวกางเกงตัวนี้รู้สึกว่ามันเคยมาแล้วนะไม่รู้ซีซั่นไหนนะผมจำไม่ได้นะGM หลอกเอาของย่อมแมวมาขายอ่ะคนดู โอ้ย่างชอบเลยถามจริง แล้วเกมเมื่อไหร่จะเลิกหลุดนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผมทุกคน เย็ด ฟ้าเต็มดาวโหท่าเต้นนะผม อันนี้คือท่าเต้นนี้รู้สึกว่าคุ้นมากเลยนะเหมือนมีแบบในร้านค้ามาแล้วนะผมทุกคน คือมันคุ้นแหละเหมือนของแบบเดิมๆอ่ะ มีอะไรอีกคนดูก็สำหรับ part ซีซั่นนี้ก็น่าจะเป็น AK47 ตัวนี้เนาะทุกคน ทุกคนคงจะแบบเห็นมาแล้วนะผมแบบไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยอะครับเพราะว่า AK47 ตัวนี้มันอยู่ในร้านค้าอยู่แล้วนั่นเองนะที่แบบใช้ประมาณ 2,000 เพชรซื้อนะผมสำหรับใครที่แบบ เสีย 2,000 เพชรซื้อปืนตัวนี้ไปนี่โอ้โหแอบหน้าแอบน้อยใจนะคนดูเพราะว่าซีซั่นนี้มันมากับ part นั่นเองนะผม โอเคประมาณนี้เนาะ อะไรอีกคนดู เลื่อนไปดูอะไรเนี่ยสร้อยคอนักบินอวกาศอ๋อ แล้วก็สำหรับชุดซีซั่นนี้ก็คือชุดนักบินอวกาศเนาะแล้วก็หัวตัวละครของเขานะ ก็จะประมาณนี้นะผมทรงผมนักบินอวกาศ ชุดนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากคนดูชุดกันหนาวอะเนี่ย โอเคก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเราออกเลยเราไปดู อะไรเนี่ยทุกคนเหลือ20วันเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะทุกคน sniper เหรอ M82A1 ครับผมเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย มันเป็นบาเลตคนดู เฮ้ย บาเลตปาวาน คุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย เยสอันนี้คือท่าเปลี่ยนแม็กนะทุกคนท่าเปลี่ยนแม็กก็ มันจะแบบมีอะไรไม่รู้ หมุนที่ปลายกระบอกปืนอะ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนี้นะทุกคน ถ้าเรายิงศัตรูตายแล้วจะเป็นอะไรเนี่ย อุ้ยเป็นฉลาม แบบสาย sniper ไม่ควรพลาดนะพูดง่ายๆอ่ะคนดูก็มันมีอยู่2อันใช่ปะล่ะทุกคนก็เอาไว้ รอผมแบบหาเพื่อนสายเติมได้ก่อนละกันนะผมก็จะรีวิวให้ดูนั่นเองเนาะสำหรับ sniper ตัวนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูก็อัปเดตซีซั่นแต่ละทีนะผม พ่อผมก็จะแจกของอะไรเนี่ย แจกของค่อนข้างที่เยอะเนาะทุกคนแต่ผมยังไม่รับนะเพราะว่า กลัวมันกระตุกไงชักกระตุกอะ โอ้เพื่อนก็เชิญจังเลยคนดูจะรีบดันแรงไปไหนผมอยากรู้ ให้พวกเก่งๆขึ้นไปก่อนเลยทุกคนลูกเกมมันกากไงคนดูมันต้องแบบ อาศัยแบบซ้ำไก่เหงาอะทุกคนรู้จักไก่เหงาปะ ให้ตัวตึงๆมันไปก่อนไงเราก็แบบซ้ำไก่เหงาทีหลังอะไรแบบนี้นะครับผม รู้สึกว่าหมุนเพื่อชนะจะมีชุดหมุนมานะทุกคนชุดหมุนนี้ก็ เคยมาแล้วเนาะทุกคนสำหรับใครที่ยังแบบ มาเริ่มเล่นแบบทีหลังอะไรแบบนี้ก็น่าจะแบบอุ้ยชุดอะไรอะครับอะไรแบบนี้น่าตื่นตาตื่นใจใช่ปะล่ะ อย่างเฟี้ยวดูดิทุกคนเข้ากับ HK ไฟมากเลยนะผมก็สำหรับใครที่แบบเป็นสายเติมหน้าใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ลองไปจัดกันได้เนาะ เรามาดูอะไรอีกคนดูร้านค้ามีอะไรใหม่เข้ามาหรือเปล่าทุกคนทำไมผมงงอ่ะทำไมปืนนี้มันไม่มาเป็นปืนพาร์ทอ่ะคนดู ทำไมมันเป็นปืน AK47 ตัวนั้นอ่ะตัวนี้ก็ AK47 นะครับผมแล้วทำไมมันไม่อยู่ในพาร์ทอ่ะอันนี้ผมงงจริงนะไม่เข้าใจ ผมรู้สึกว่า GM นี่เริ่มรวนละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูที่ไอเทมอะไรเนี่ยห้างแต้มแรกไม่มีอะไรใหม่เข้ามาหรอกมั้งเดี๋ยวขอเลื่อนดูแป๊บนึงนะ ไม่มีครับผมของเดิมๆ นี่ก็จะเป็น quest อะไรเนาะ ทุกคน เดี๋ยวซีซั่นเนี้ยผมว่าผมจะเติมพาร์ทอยู่นะผมซีซั่นที่แล้วก็ว่าจะเติมก็ไม่ได้เติมเพราะผมคนดูไม่มีตังค์บอกเลยก็ซีซั่นนี้ผมได้เติมมาแล้วนะครับผมก็คือแบบซื้อเพชร ซื้อโดยตรงของในเกมเลยนะ299เพชรนะก็ได้มาอยู่เฮ้ย299 บาทได้มาอยู่ 1,000 เพชรนะครับผมบวกอีก60เพชรนั่นเองนะก็ตอนนี้เพชรผมก็มีอยู่ ที่ 1,076 เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราเปิดพาร์ทเลยนะกันละกันนะ เขาจะพูดติดอ่างอีกแล้วไม่เข้าใจจริงๆเลย เปิด800เพชรก็พอนะผมทุกคนโอเคไป โอ้ดูดิทำทรงจากค้างอีกแล้ว โอเคทุกคนเรารับของเลยนะ ได้กรอบรูปมา โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันเนาะเพชรเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย276เพชร แล้วก็ผมว่าจะเปลี่ยนชื่อด้วยนะทุกคน เห็นพี่ก๊อฟไง เห็นลุงก๊อฟของเราเปลี่ยนแบบเอาชื่อแคนแบบโซโฮนำหน้าด้วยไงทุกคน คือแบบพี่ก็เลยแบบ จะเปลี่ยนตามด้วยนะ แคนของผมนี่อยู่กันเยอะมากนะทุกคนอยู่กัน200กว่าคนนะบอกเลยใครจะเข้ามาก็ นิมนต์มาเลยนะ นิมนต์อัญเชิญมาเลยครับผม 200กว่าคนบ้าอะไรล่ะ เล่นกันอยู่2คนเนี่ยอีกคนก็แบบหายสาบสูญไปแล้วเกิดมาล้มขมำโอ้โหสภาพไม่ออน49วันคือแบบไม่จำเป็นต้องอยู่เยอะครับทุกคน คือแบบเหมือนเราเลือกรองเท้าใส่อ่ะทุกคนเราจะเลือกคู่ที่สบายหรือว่าเลือกคู่ที่ถูกใจเราล่ะทุกคนเราก็ต้องเลือกคู่ที่แบบใส่แล้วสบายใจที่สุดก็เหมือนกับคู่นั่นแหละครับผมผมอยากจะถามว่าคนที่รักเรากับคนที่เรารักอ่ะทุกคนจะเลือกอะไร แค่นั้นแหละ ทุกคน ก็โอ้โหพี่ก๊อฟ ดันแรงแล้วนะผมตอนนี้อยู่ในเกมเนาะ ก็พี่ก๊อฟเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรอ่ะ SOHO ตัวโยนนะผมเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนชื่อนำหน้าเป็น SOHO ลูก GM เนาะทุกคนก็อยู่กันแค่นี้แหละทุกคน2คน ไม่เกาะแกะไม่สูงสิงใครครับผมแต่แบบ ถ้าใครแบบจะมาอยู่ด้วยก็ได้นะคนดูแต่ขอคนที่ประเภทแบบว่า ไม่เล่ร่อนนะทุกคน รู้จักคำว่าเล่ร่อนปะ ให้อยู่เป็นที่อ่ะอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอ่ะผมชอบแบบเนี้ยคือแบบ เน้นสนุกเน้นเฮฮาเนาะทุกคน โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูการจัดอันดับนะผมนี่ รับรางวัลนะ เฮ้อแรงคุณมาอยู่ที่แพลตินัมแล้ว แป๊บหนึ่งนะคนดู อันแรกรับฟรีนะผมเป็นอะไรอะ sniper โอ้โห sniper กิ้งก้องจัดเลยทุกคน อันนี้เป็นชุดนะผมก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนสำหรับซีซั่นนี้ผมพยายามจะทำคลิปแบบสายฮาๆบ้างนะ เอาจริงๆอ่ะคือผมอยากจะบอกว่าตอนที่ผมคิดก่อนจะมาทำคลิปอ่ะมันอีกอย่างหนึ่งนะคือแบบผมต้องพูดแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแต่มาทำจริงๆแม่งติดอ่างเว้ยคนดูนึกออกป่ะผมก็ตลกตัวเองนะบางครั้งผมไปนั่งดูคลิปตัวเองอ่ะ ผมจะพยายามพูดแบบให้ชัดๆช้าๆแล้วก็ฮาๆแล้วกันนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่เนาะทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะทุกคน บ๊ายบาย